เธอ ตามฉันมา
แหม ไม่คิดเลยนะว่าท่านประธานเนี่ยจะชอบดูอะไรที่มันธรรมดาธรรมดาแบบเนี้ย
เออท่านประธานคะ คือฉัน ฉันอยากทำงานที่นี่จริงๆนะคะ คือฉันไปสัมภาษณ์งานมาหลายที่แล้วค่ะ แต่ว่าไม่มีที่ไหนรับฉันเลยอะ ฉันมีภาระที่ต้องดูแลค่ะ ท่านประธาน โปรดเห็นใจฉันหน่อยนะคะ
ตกลง ฉันรับเธอเข้าทำงาน
เดี๋ยวนะคะท่านประธาน แต่ว่าท่านประธานยังไม่ได้อ่านรีซูเม่ฉันเลยนะคะ ท่านประธานจะรับฉันเข้าทำงานโดยไม่รู้ข้อดีข้อเสียของฉันเลยเหรอคะ
งั้นคุณก็บอกผมมาสิ ว่าคุณมีข้อดี หรือข้อเสียอะไร
ฉัน ฉันคิดว่าฉันดีพอมั้งคะ
<sighs> น่าเบื่อ เดี๋ยวเธอเนี่ย ช่วยออกไปบอกผู้สมัครคนอื่นๆที่เราสัมภาษณ์งานด้วยนะ ให้กลับบ้านไปซะ
อะไรนะคะ
ทำตามที่ได้ยินนั่นแหละ ไปสิ
ท่านประธานบอกให้พวกเธอกลับไปได้อะขอโทษนะ ฉันได้ตำแหน่งนี้แล้วอะ
อะไรนะ นี่อย่าบอกนะว่าเธอเนี่ยอ้าขาให้ท่านประธานเพื่อตำแหน่งเนี่ย
พูดอะไรของเธออะฉันไม่ใช่คนแบบนั้นนะ
ไปหลอกเด็กดีกว่าไหมหนู ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าเชยๆแบบเธอ มันมีอะไรดีนักหนาเหรอท่านประธานถึงไม่เลือกเธอ
จากนี้ไปเนี่ย ห้ามใส่รองเท้าคู่นี้ไม่ให้ฉันเห็นอีก เธอต้องใส่รองเท้าแบรนด์เนมเท่านั้น
แต่ว่าฉันไม่มีเงินมากพอที่จะซื้อรองเท้าแบรนด์เนมใส่ละค่ะท่านประธาน
ฉันมีอะไรจะให้ จากนี้ไป เธอต้องใส่รองเท้าคู่นี้เท่านั้น
ค่ะ คุณอาร์ต ค่ะ ท่านประธาน เออ ขอโทษค่ะ ฉันลืมล็อกประตูอะ
เธอเนี่ยเหรอ ตุ๊กตาตัวใหม่ของท่านประธาน
ตุ๊กตาตัวใหม่ของท่านประธาน เออฉันมาที่นี่เพื่อทำงานนะคะ
เธอจะไปรู้อะไร คนที่ได้รองเท้าจากท่านประธานต้องเป็นตุ๊กตาของท่านประธานทั้งนั้นแหละ
ฉันมาที่นี่เพื่อทำงานนะคะ ไม่ได้ทำเรื่องอย่างนั้นซะหน่อยอะ
ให้มันจริงเถอะ
ขอโทษค่ะท่านประธาน
คืนนี้สองทุ่มเนี่ย ไปพบฉันที่ออฟฟิศด้วย
แต่เวลาเลิกงานคือหนึ่งทุ่มนะคะ
ถ้าฉันสั่งให้เธอนอนค้างที่นี่เธอก็ต้องทำ เพราะเธอคือ
ตุ๊กตาของท่านประธานเหรอคะ ถ้าท่านประธานจะคิดอย่างนั้นน่ะก็ไล่ฉันออกเลยค่ะ เพราะฉันไม่อยากเป็นตุ๊กตาหรือของเล่นใหม่ของใคร
อืม
เอ้าเดี๋ยวนะคะคุณอาร์ต จะไปไหนอะคะเรายังคุยกันไม่จบเลยนะคะ
ไปประชุม เธอเองก็ต้องตามฉันมาด้วย
นี่เราจะเริ่มกันได้หรือยังครับ
เออ ขอโทษที่มาสายค่ะ
เธอมานั่งตรงนี้สิ แล้วรายงานการเงินอยู่ไหน
ก็ผู้ช่วยคุณน่ะต้องเป็นคนไปเอามาไม่ใช่เหรอครับ
อ๋อเออใช่ค่ะคือฉันถ่ายเอกสารไว้แล้วอะฉันขอโทษนะคะเดี๋ยวฉันไปเอามาให้ค่ะ
ไม่ต้อง คุณพันกรครับ เดินไปเอาเอกสารให้ผมหน่อยครับ เรามาดูด้วยกันนะ โอเค พวกคุณทุกคนนะครับ อธิบายให้ผมฟังหน่อยทำไมตัวเลขไม่ตรงกัน พวกคุณรวมหัวกันผ่านเงินของผมใช่ไหม
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะท่านประธาน
คุณเงียบไปเลย นี่ผมกำลังรู้สึกว่าพวกคุณทุกคนเนี่ย กำลังรวมหัวกันโกงบริษัทของผม ผมไว้ใจใครได้บ้างเนี่ยฮะ น้ำว้า ผมไว้ใจให้คุณมาดูแลเงินทั้งหมดของบริษัทผมได้ใช่ไหม
อะไรนะคะ
ผมเชื่อใจคุณได้ใช่ไหม
นี่มันอะไรกันน่ะสายตาคู่นั้นทำไมมันมีแต่ความเหงา ความโดดเดี่ยวอย่างนั้นล่ะ หรือว่าเขาต้องการฉันจริงๆได้ค่ะ ได้ค่ะท่านประธาน
ดี ถ้างั้นก็ คุณพันกรครับคุณณรงค์เลิกประชุมได้ครับแยกย้าย
ท่านประธานคะ คืนนี้ฉันจะ
นี่ ฉันว่าเธอน่าจะหลงรักเขานะท่านประธานอ่ะ
คุณคิดอย่างนั้นเหรอคะ
ใช่ ผมว่ามันอาจจะดีกับเราทั้งสองฝ่ายก็ได้นะ ผมว่าเราไปหาที่เงียบคุยกันดีกว่าไหม ไป
ไปกันเถอะค่ะคุณอาร์ต
ทำไม ฉันอยากดื่มให้ลืม แต่ทำไมฉันกลับคิดถึงนายตลอดเลยวะ ไอ้ท่านประธาน
นี่ ฉันว่านะ สำหรับเขาอ่ะพวกเรามันแค่ทาส ถ้าพวกเราสองคนร่วมมือกันอ่ะ แล้วไปยักยอกเงินไอ้ประธานนั่น จนไม่ให้มันเหลือแม้แต่แดงเดียวแค่นี้เราก็ได้แก้แค้นแล้ว
อะไรนะ ไม่ล่ะ ฉันไม่เอาด้วย
เฮ้ย นี่เธออย่าบอกนะว่าเธอชอบไอ้หื่นกามนะเขาแล้วอะ
เออ คือ
คืนนี้ มันได้ตุ๊กตาตัวใหม่ไปเล่นแล้วเธออย่าไปสนใจมันเลยเชื่อฉันเถอะ เด็กดี
ฉันไม่อยากเป็นเด็กดีอีกต่อไปละ
น้ำว้า
ไปให้พ้นทางฉัน
โถ่เว้ย
นายคุณบอกว่าไม่อยากกลับบ้านดึกนะ
ส่วนคุณเนี่ย ก็เพิ่งไปนอนกับยายพลอยชี้มางั้นสิ
เสียใจมากขนาดนั้นเลยเหรอที่ผมไม่นอนกับคุณน่ะ
ขอโทษนะคะที่ฉันเนี่ยไม่ได้สวยไม่ได้เซ็กซี่เหมือนยายพลอยชีนั่น
ที่ผมไปกับพลอยชี้ ก็เพราะว่าผมอยากลืมคุณ
อะไรนะคะ
ก็คุณบอกเองเนี่ยว่าคุณไม่อยากเป็นของผมอะ ผมก็เลย
ทำไม ยอมแพ้ง่ายจังล่ะคะท่านประธาน
น้ำว้า ผมว่าคุณเมาหนักแล้วนะ กลับไปนอนบ้านเถอะไป ผมไม่อยากทำให้เด็กดีของคุณเนี่ยต้องแปดเปื้อน
แล้วใครบอกนะคะ ว่าฉันอยากเป็นเด็กดี
น้ำว้า คุณอย่ายุ่งกับผมเลย
อะไรนะ ฉันโดนไล่ออกท่านประธานกำลังรับสมัครผู้ช่วยคนใหม่งั้นเหรอ นี่มันอะไรกันอะ
ผมยังไม่ว่างคุยกับคุณตอนนี้ ผมกำลังรอคนที่จะมาสัมภาษณ์ผู้ช่วยคนใหม่ของผมอยู่
ฉันไม่สนคุณได้สิ่งที่คุณต้องการไปแล้วล่ะแล้วคุณก็เขี่ยฉันทิ้งแล้วก็หาใหม่งั้นเหรอฉันเป็นตุ๊กตาของคุณจริงๆเหรอ
คุณไม่ใช่ผู้ช่วยของผมอีกต่อไปแล้ว
งั้นสินะ
ใช่
แล้วคุณจะให้ฉันทำงานตำแหน่งอะไร
คู่หมั้นของผม
อะไรนะ นี่มัน
แหวนไง ใส่สิ ทุกคนจะได้รู้ว่าคุณเนี่ยมีคู่หมั้นแล้ว
คุณจะขอผู้หญิงแต่งงานด้วยวิธีนี้เหรอ
ถึงมันจะธรรมดาเนี่ยแต่ผมก็รักคุณจริงๆนะ ว่าไง คุณยินดีเป็นคู่หมั้นของผมไหม
ขอบใจนะจ๊ะ
วันเสาร์มีประชุมด้วยเหรอคะเบปกติเนี่ยฉันไม่เคยเห็นบริษัทของคุณเนี่ยเรียกประชุมวันเสาร์เลยนะคะ
อ๋อ คือช่วงนี้บริษัทผมมันปรับปรุงระบบอะครับ ก็เลยต้องมีประชุมนอกรอบนิดหน่อย
อืม
คุณคงไม่คิดว่าผมโกหกคุณใช่ไหม
เบคะ ฉันก็เชื่อใจคุณเสมอนั่นแหละค่ะถ้าฉันไม่เชื่อคุณเนี่ยฉันจะเชื่อใครล่ะคะ ใครโทรมาเหรอคะ
อ๋อ เพื่อนผมเองครับ เขาโทรมาตามแล้วอะ
แล้วทำไมไม่รับอะคะ
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวให้รับก็ได้ครับ
รับเถอะค่ะเผื่อว่าเพื่อนเนี่ยจะมีเรื่องด่วน
อ๋อ ก็ได้ครับ
ฮัลโหล ที่รักออกมาหรือยังคะ ฉันรอนานแล้วนะคะ
เออเออกำลังรีบไป รอแป๊บ
ที่รัก ทำไมที่รักพูดจาไม่เพราะเลยล่ะคะ
เออ เดี๋ยวรีบไป โอเค เจอกันนะ
อะไรของเขาวะ
มิวครับ คือผมต้องไปแล้วอ่ะ พอดีเพื่อนตามแหละ
ได้ค่ะ งั้นก็รีบไปเถอะค่ะ
ฮัลโหลจ้าตัวเอง เอ่อ คือเมื่อกี้ผมขอโทษนะ ที่ผมเสียงแข็งใส่อ่ะ พอดีผมอยู่กับเมีย ผมก็เลยต้องแกล้งว่าผมคุยกับเพื่อนอ่ะ นะ จ้ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไถ่โทษให้โดยการที่ซื้อกระเป๋าให้โอเคไหมจ๊ะ จ้า แล้วเจอกันนะ
หืมถึงกับซื้อกระเป๋าให้กันเลยเหรอเลวจริงๆเลยทำแบบนี้กับฉันได้ยังไง
ลอตเตอรี่ไหมครับ เอาพี่ครับ ลอตเตอรี่ไหมครับพรุ่งนี้รวยนะครับ
แมวอ่ะ
เออ พี่ครับโอ้โหช่วงนี้ผมขายไม่ได้เลยพี่ช่วยซื้อหน่อยนะครับ
โอ้ย ก็บอกไม่เอาไงวะ ฟังไม่รู้เรื่องไง
โอ้ อะไรวะ แค่นี้ทำไมต้องโกรธด้วยเนี่ย ลอตเตอรี่ไหมครับพรุ่งนี้รวยนะครับ ไม่มีลูกค้าเลย ลอตเตอรี่ไหมครับ อ้าว
อ่ะ คุณฉันเหมาหมดแผงเลย รวมถึงเสื้อแล้วก็หมวกคุณด้วย พอไหม
โห ยิ่งกับพอสิครับเนี่ย เออว่าแต่พี่จะเอาหมวกกับเสื้อของผมไปทำไมเหรอครับ
นี่จะขายหรือไม่ขายเนี่ยฉันรีบ
เออเออ ขายก็ขายครับ
เอ๊ะ นั่นมันยายบิวนี่ หรือว่า ไม่ได้การละ
ไหนบอกว่ามาถึงแล้วไง กี้
ที่รัก
กี้นี่คุณมาผลักผมทำไมเนี่ยฮะหมายความว่าไง
เมียพี่มา
ฮะ
บิวแอบตามพี่มาฉันเห็นกับตา
เชี่ย ไม่ได้การแล้วกี้รีบกลับไปก่อนนะก่อนที่บิวจะมาเห็นเราสองคนอ่ะเร็วรีบกลับไปก่อน
เอาแล้วกระเป๋าฉันล่ะไหนบอกจะซื้อกระเป๋าให้ไง
โอ้ยไว้วันอื่นก็ได้กี้เร็วรีบกลับไปก่อนถ้าบิวรู้ว่าเราสองคนนะเป็นชู้กันอ่ะเราสองคนซวยแน่ไปเร็วๆรีบกลับไปก่อน
อุ้ยแต่ว่า
เออเชื่อพี่นะเร็วๆ
เออก็ได้ก็ได้
ฮัลโหล ฮะยกเลิกเหรอ อะไรของแกวะ โอ้ย นี่แกจะบ้าเหรอฮะไหนบอกมีประชุมวันนี้ไงฉันก็อุตส่าห์ออกมารอแล้วไงฮะสรุปจะยกเลิก แล้วไหนบอกว่าจะมารับไง แล้วทำไมไม่บอกกันก่อนจะได้อยู่กับเมีย โอ้ย เออ
ไม่จริง มันต้องไม่เป็นแบบนี้ดิ ฮัลโหลแกพรุ่งนี้ว่างไหม
อืม ว่างสิ มีอะไรหรอ
แกมาหาฉันที่บ้านหน่อยสิ ฉันมีเรื่องอยากจะปรึกษาแกเรื่องผัวฉันอะ
เรื่องผัวแกเหรอ ทำไมเหรอแก
เออมาเหอะน่ะเดี๋ยวฉันเล่าให้ฟังเจอกันพรุ่งนี้นะ มาแล้ว
ยายบิวแกสบายดีนะ
ถ้าฉันสบายดีเนี่ยฉันจะเรียกให้แกมาหาทำไมไปเข้าไปข้างในบ้านก่อน
ไหนแกมีเรื่องอะไรจะเล่า
คือฉันคิดว่าผัวฉันอะมันมีชู้
ฮะ อะไรนะ แกแน่ใจเหรอบิว
แน่ใจ
แต่ฉันว่าบางทีแกอาจจะเข้าใจผิดก็ได้นะ
ไม่แน่นอนอะเพราะว่าฉันสืบเรื่องนี้มานานละ
เออ แล้วแกรู้หรือยังอะผู้หญิงที่เป็นชู้กับผัวแกอะมันเป็นใครอะ
ถามทำไมแกจะไปช่วยฉันตบมันเหรอ แต่ว่าคนอย่างฉันเนี่ยไม่ตบให้มันเสียมือหรอก ฉันมีวิธีจัดการดีกว่า
วิธีอะไรหรอ
เดี๋ยวแกก็รู้ อ้าวพี่เบ จะไปทำงานแล้วเหรอคะ
กี้คุณมาอยู่ที่นี่ได้ไงอ่ะ
ตกใจอะไรขนาดนั้นคะทำเหมือนกับเห็นผีเลย
แล้วนี่พวกคุณสองคนคุยอะไรกันอยู่เหรอ
ทำไมเหรอคะพี่อยากรู้เหรอว่าเราสองคนเนี่ยคุยอะไรกัน
กี้คุณ คุยอะไรกับบิวอะ
ฉันเปล่านะฉันไม่ได้พูดอะไร
แปลกจังเลยนะคะทำไมดูพี่เบย์เนี่ยร้อนตัวจังเลย
ไม่มีอะไรหรอกบิว งั้นเดี๋ยวพี่ไปทำงานก่อนนะ
เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนค่ะก่อนพี่จะไปทำงานเนี่ยฉันมีเรื่องที่ต้องบอกให้พี่รู้
เรื่องอะไรอะบิวพี่ว่าเราไปคุยตอนเย็นดีกว่านะ
ไม่ได้ค่ะฉันต้องคุยเดี๋ยวนี้ตอนนี้ตรงนี้เรื่องที่ฉันจะคุยเนี่ยก็คือ ฉันจะฟ้องหย่า
บิว พูดอะไรออกมารู้ตัวบ้างไหมเนี่ย
รู้สิคะรู้ดีเลย และฉันเนี่ยก็ไม่ได้ฟ้องแค่พี่เบนะ และฉันก็จะฟ้องแกด้วยอีกกี้โทษฐานที่เป็นชู้กับสามีคนอื่นเขา
ยายบิวนี่แก
พวกแกสองคนคิดว่าฉันโง่ตามพวกแกไม่ทันใช่ไหม เสียใจนะฉันไม่ได้โง่
บิวแอบตามพี่มาฉันเห็นกับตา
เชี่ย ไม่ได้การแล้วกี้รีบกลับไปก่อนนะก่อนที่บิวจะมาเห็นเราสองคนอ่ะเร็วรีบกลับไปก่อน
เอาแล้วกระเป๋าฉันล่ะไหนบอกจะซื้อกระเป๋าให้ไง
โอ้ยไว้วันอื่นก็ได้กี้เร็วรีบกลับไปก่อนถ้าบิวรู้ว่าเราสองคนนะเป็นชู้กันอ่ะเราสองคนซวยแน่ไปเร็วๆรีบกลับไปก่อน
เฮ้ยแต่ว่า
เออเชื่อพี่นะเร็วๆ บิวบิวบิว ฟังพี่อธิบายก่อนนะนะนะบิวนะ
ฉันด้วยแกฟังฉันอธิบายก่อนนะ ไม่อะพวกแกสองคนไม่ต้องอธิบายอะไรทั้งนั้นเพราะสิ่งที่ฉันรับรู้มันอธิบายฉันหมดแล้ว
ยายบิวฉันขอโทษแกอย่าฟ้องฉันเลยนะเห็นแก่ความเป็นเพื่อนมาตั้งนานของเราอะ
ทำไมฉันจะต้องเห็นแก่ความเป็นเพื่อนของแกด้วยในเมื่อสิ่งที่แกทำอ่ะมันก็บ่งบอกอยู่แล้วว่าแกไม่เคยเห็นฉันเป็นเพื่อนเลยแกหักหลังฉัน ทำไมฉันจะต้องเห็นใจแกด้วย
ยายบิวฉันขอโทษ
บิวคือพี่ขอโทษนะคือพี่ไม่ได้ตั้งใจอ่ะนะบิวนะ ขอโทษนะบิวให้อภัยพี่นะเห็นแก่ความลำบากที่เราผ่านมาด้วยกันถึงนั้นนะนะบิวนะนะ
ปล่อย ทำไมฉันจะต้องเห็นแก่ความที่เราลำบากมาด้วยกันในเมื่อวันที่พี่สบายอ่ะพี่เลือกที่จะนอกใจฉัน นี่เหรอคือรางวัลของความซื่อสัตย์อ่ะ ถ้ามันคือสิ่งที่ฉันจะได้รับอ่ะฉันจะเอาคืนพวกแกสองคนให้สะสมกับที่ฉันโดนหักหลังมาเลย
บิว พี่ขอโทษอะบิว
ฉันรับคำขอโทษเป็นเงินสดเท่านั้นเพราะฉะนั้นพวกแกสองคนเนี่ยเตรียมเงินให้เยอะๆนะจ๊ะ
บิวบิวบิว
โอ๊ยปล่อย
บิวบิว
โอ๊ยแล้วฉันจะไปหาเงินจากไหนวะเนี่ย โอ๊ย
โอ้ยบ้าเลย ไม่ได้เลย ทำยังไงดีเนี่ย อีเหี้ย
โอ๊ย